เราต้องจำให้ได้ นะความเดียว
ความเดียวไม่
ที่ความรวม
ความเดียวไม่มีคำสันธานไง
คำสันธานคือ
คำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมประโยค
พวกนี้เหรอ
เออแล้วมันก็จะมีคำสันธานอันนี้อีก แล้ว รวมรวม รวมมันก็จะอยู่ในหน้าไหนเนี่ย ถ้ารวมๆคร่าวๆมันก็อยู่ในเนี้ย
เป็นประโยคที่มีประธานเดียวและกริยาเดียว แต่อาจจะมีหลายกรรม มีสองกรรมกับ ประธานเดียว อันนี้มีสองประธานไม่ใช่ พ่อและแม่ไม่ใช่
สองประธาน
อันนี้ก็มี
อันนี้ก็สองประธานมีคำสันธานด้วย
อันนี้ถูก อันนี้ถูกแล้วเขาประโยคความเดียวคือต้องหาประธานอันเดียว นึกออกไหม
ประธานเดียวกริยาเดียวต้องอยู่ด้วยกัน
คือ เอาประธานเดียวก่อน
อ่ะ
อันไหนมันมีสองประธานเนี่ยอันนี้มีสองประธานอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตัดออกให้หมดคือไม่ใช่เลย แล้วเราไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยเราดูแค่นี้
โอเค โอเค
นี่คือจุดสังเกตของมัน
โอเค
นะ เราไม่ต้องไปดูประธานเดียวแล้วไปดูกริยาเดียวถ้าเราจะไปดูกริยาเดียวเนี่ยแสดงว่าคำตอบมันจะต้องมีคำตอบประธานเดียวสองช้อย
โอเค
นึกออกไหม คืออย่างอันเนี้ยพ่อสั่งกุ้งเนี่ยอันนี้คือประธานเดียวคือพ่อ
เออ
อันเนี้ยถ้าไม่มีแม่นะถ้าพ่อซื้อรถคันเดียวเนี่ย อันนี้ก็ประธานเดียวค่อยไปไล่ลำดับต่อไปคือกริยา
โอเค
นะ เขาจะคือหนูต้อง จำเคล็ดลับตรงนี้มันไว้
อืม
เราไม่ต้องไปสนใจหาเพราะเดี๋ยวเวลาสอบจริงแล้วเนี่ยเวลาถ้ามันใช้เวลาอย่างนี้มันจะไม่พอ แค่จับเคล็ดลับมันให้ได้ว่า เขาต้องมันมีเคล็ดลับอะไรในการสังเกต
อืม
ตามลำดับเลยนะ
อืม
นี่คืออันนี้คือของประโยคความเดียว อันนี้เป็นประโยคความรวม ประโยคความ รวม ประธานมากกว่าหนึ่ง หรือกริยามากกว่าหนึ่ง เนี่ยก็ดูก็อันนี้ก็ดูเหมือนกันดูประธานที่มากกว่าหนึ่ง พี่ชอบอันนี้ประธานเดียวไม่ใช่ น้องชอบ อันนี้ประธานเดียวก็ไม่ใช่ คนเล่นตลก อะไรเนี่ยเดินหกล้มอันนี้ก็ประธานเดียวไม่ใช่ ก็ต้องมาดูตรงนี้พี่เรียนมัธยมแต่น้องเรียนประถม นี่ก็คือหนึ่งประธานสองประธานความรวมก็คือสองประธานใช่ไหม
ความรวมก็คือกี่ประธานก็แต่ต้องมีคำสันธาน
มีประธานมากกว่าหนึ่ง เราต้องเช็คที่ประธานก่อน เราอย่าเพิ่งไปมองไอ้ตัวข้างหลังอะกริยาคำสันธานอย่าเพิ่ง
อืม
เราเช็คที่ประธานก่อนเพราะว่ามันจะง่ายสุดเพราะว่าแต่ละประโยคเนี่ย ประธานมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วในความหมาย
อืม
นะอันนี้มาที่ประโยคความซ้อน ที่มีประโยคหลัก
ประโยคหลักแล้วก็ประโยคย่อย
และประโยคย่อย พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัท นี้ถูกไล่ออก ก็คือพนักงานทำงานอยู่ในบริษัทกับพนักงานถูกไล่ออกนี่คือประโยคความซ้อนใช่ไหม ก็ครับ
ที่ถูกไล่ออกเป็นประโยคความ
อ๋อมันมีตัวเชื่อมคือตัวที่
ที่
ประโยคความซ้อนก็ต้องสังเกตในตัวพวกนี้
อ่า
ข้อสามดูที่อันไหนมันไอตัวพวกนี้มันคือนะ อะไรแล้ววะ คืออันนี้ใช่ไหมไอพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
เราก็มาดูว่า มันอันไหนมันมีตัวพวกนี้บ้างมันมีอะไรอ่ะที่ซึ่งอันเพราะเมื่อโดยเพื่อจนตามสำหรับของ
ไม่รู้
อันนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มี
กว่าจะถึงสิ้นเดือนเงินก็ใช้
มีคำว่าก็ไหม
ไม่มี
อันนี้กว่าก็อันนี้ประโยคความรวม
ลดเสียงทีวีลงหน่อย
น้าไม่ต้องถ่ายได้ไหม ข้อควาย
เพราะว่า
ไม่รู้หนูคิดว่าพร้อมมันอยู่ข้างหน้า
มันจึงเป็นประโยคความซ้อน
เพราะมันถึงไม่ใช่ประโยคความรวมเพราะ มันดูแปลก มันดูแปลกจากอันอื่นอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็มีใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่ สรุปมันถูกไหมเนี่ย
ถูก
แล้วทำไมอันนี้มันถึงเป็นความ
คือ
ซ้อนอ่ะ
อันนี้อ่ะ มันไม่ใช่ความซ้อนเอ้ยอันเพราะคืออันเนี้ยมันเป็นความซ้อนเพราะอะไรใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามัน
มีคำว่าจึงไหมอันเนี้ยในไอที่แบบเปิดเมื่อกี้ นั่นเหรอ
เพราะว่าอันเนี้ย เป็นประโยคนึง นักเรียนทำเสียงดังเป็นอีกประโยคนึงเหมือนอันเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันมีตัวคำว่าเพราะมาเชื่อมเป็นตัวเชื่อมคำอธิบายไอตัวคำเรียกอะไรที่หนูบอกเมื่อกี้น่ะ
แป๊บนึงนะ
อะไรทานทานอ่ะ
คำสันธาน
เออ มาเชื่อมประโยค
ถูกประธานกระทำ
นี่คือ
แล้วก็อยู่ท้ายของประโยค
อ่ะอันไหนถูกประธานกระทำ
อันนี้
อันไหนงงหัว
ขอไข่
ทักทายคนหาปลา
ในอำเภอเป็นประธาน
อ่า
ทักทายเป็นกริยา คนหาปลาเป็นกรรม แล้วก็เป็นประโยคด้วย
ไม่ต้องมีคำอธิบายต่อ แสดงว่านี้ไม่นี้เข้าใจง่ายจัง
ก็อันนี้มันยากอะ
อ่ะ ข้อใดมีประโยคเป็นบทประธาน อันนี้บทกรรมนี้บทประธาน
งองู
เพราะ
เพราะหมูกินลำเป็นประธานเติบโตเป็นกริยาของประธาน
อืม อืม
อย่างรวดเร็วขยายเติบโต
เป็นคำวิเศษ
อืม
ทีเงี้ยเก่งเนาะ
อืม
แน่นอน
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ